ตอนนี้น้ำกำลังจะเดินนะครับ ก็ เป็นการเฝ้าระวัง สำหรับ หมูใกล้คลอดนะครับเป็นหมูแม่สาวนะฮะ หมูแม่สาว จริงๆแล้วกำหนดคลอดก็เป็นพรุ่งนี้นะฮะ นี่ก็น่าจะคลอดก่อนกำหนด ทำไมเราต้องมาเฝ้าระวัง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เพราะว่าเป็นหมูท้องแรกนะฮะ หมูแม่สาวไม่ใช่แม่นาง เราอาจจะคลอดยากเขายังไม่มีประสบการณ์นะครับก็เหมือน คนเรานี่แหละครับ ยังมีประสบการณ์ก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อย อาการว่าจะคลอดใกล้คลอดเนี่ยจะดูได้ยังไง เขาก็จะมีการจัดท่าจัดทางนะครับ แล้วก็บางตัวก็น้ำนม จะไหล ภายใน 24 ชั่วโมงก็คลอดแล้วถ้ามีน้ำนมพุ่งนะแต่บางตัวก็ไม่เสมอไปนะครับ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ อันนี้ เท่าที่ประสบการณ์ของผมมีมานะรุ่นนี้ก็ คลอดมาหลายวันแล้วครับ ตอนนี้ก็ให้อาหาร พยายามฝึกให้กินอาหารนะครับ มีทั้งอาหารนิ่มและก็ ให้เม็ดล้วนๆนะ อาหารนิ่มก็ จะทำคล้ายๆลักษณะโจ๊กนะครับเอาน้ำ ใส่ให้ ก็เพื่อที่จะช่วย ไม่ให้เขารบกวนนมแม่เขาจนมากจนเกินไปนะครับ และอีกอย่างก็เป็นผลดีกับ การที่เราจะหย่านม หลังจากหย่านมเขาก็จะได้บริโภคอาหารได้ดีนะฮะ การเจริญเติบโตก็จะได้ไม่หยุดชะงัก รุ่นนี้ก็ยังไม่ได้ให้อหิวานะ มีเพียงธาตุเหล็กธรรมดานะครับ ทีนี้ก็มาดูรุ่นนี้นะครับเป็นหมูที่ อายุ 30 วันนะฮะหลังจากคลอดนะครับเพิ่งจะคลอด นี่ผมก็หย่านมแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้เอาลงจากแท่น ก็จะอนุบาลไว้นี่ก่อน อีกสักประมาณ 10 ถึง 15 วันถึงจะลงนะครับ หลังจากให้เซอร์โคร ให้วัคซีนเซอร์โคร ทำไมถึงต้องเอาไว้อย่างนี้นะฮะ มันก็เป็นการสะดวกนะครับเวลาเราจะฉีดยาถ้าเอาไปไว้อนุบาลในคอกใหญ่เลย ปัญหามันจะ กว้างเกินไปแล้วเวลาจะฉีดยาก็จับยากหน่อย นี่ก็เริ่มบริโภคได้ดีแล้วครับ ก็คาดว่าอีกสักประมาณ 6-7 วัน ก็จะได้ลงไป เริ่มต้นขุน หลังจากให้เซอร์โครคือการให้เซอร์โครนี่ผมจะให้ ไม่เกินอายุ 45 วันผมก็จะให้ เราเพื่อป้องกันระบบทางเดินหายใจ ป้องกันการแคระแกรน ป้องกันการเกิดตุ่มเม็ดอะไรต่างๆครับ บำรุงสุขภาพให้เขา เป็นเรื่องจิปาถะนะครับสำหรับวันนี้เป็นเรื่องจิปาถะที่มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคนเลี้ยงหมูนะครับ บางท่านมือใหม่ๆอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาเลี้ยงกันยังไง ไปซื้อลูกหมูมาเลี้ยงเลยก็ ดูไว้นะฮะ ความลำบากสำหรับคนผลิตลูกหมูสำหรับผมผมก็จะผลิตเอง ขุนเองครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็จะไปซื้อลูกหมูมาลง แต่พอหลายปีมา ก็ใช้วิธีนี้นะครับ สะดวกกว่ากันเยอะนะฮะ ไม่ต้องรอลูกหมูนะครับ เวลาหมูแพงเนี่ยหาซื้อลูกหมูยากนะ แต่เวลาหมูถูกนะลูกหมูก็เยอะ พอแพงหาซื้อยากแล้วขุนไปสักพักอ้าวราคาหมูลงขาดทุนนะครับทำอย่างนี้เราทำไปเรื่อยๆนะฮะ ผลิตเองขุนเองเนี่ย มันมีโอกาสเพิ่มโอกาสที่จะ อยู่ได้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเพิ่มโอกาสที่จะอยู่ได้ สำหรับรายย่อยๆอย่างเรานะ ก็นำไปพินิจพิจารณาดูนะครับสำหรับใครที่จะ มาเลี้ยงหมูนะครับมือใหม่ๆนะครับ นี่ครับน้ำเริ่มเดินนะครับ น้ำเริ่มเดิน คาดว่าอีกไม่เกินชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ ก็จะได้เห็นลูกหมูตัวแรกแล้วนะครับ ก็ขอภาวนาให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับเพราะว่าเป็นหมูแม่สาว เราก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ นี่ไม่เกี่ยวกับหมูครับ เป็นแมวที่เลี้ยงไว้ เมียวเมียว เลี้ยงไว้เพื่อความสุขนะครับ ส่วนพวกนี้ก็รอคิวนะครับ อีกประมาณ20 กว่าวัน นะครับ รอคิวแล้ว อีก 20 กว่าวัน ก็คาดว่าจะได้จำหน่ายนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเหลืออยู่ 4-5 คิวนะฮะ ส่วนพวกนี้ก็ต้องขุนกันต่อนะครับ เพิ่งได้ 2 เดือนนะฮะ หลังจากหย่านม รุ่นนี้กำลังบริโภคเลยครับ กำลังบริโภคอาหารได้ดีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ เร่งได้เร่งเลยนะฮะ สำหรับอาหาร แต่ก็อย่าเร่งจนเกินไปทำให้เบื่ออาหารก็แล้วกันนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการเลี้ยงหมูขุนหมู ข้อสำคัญดูแลสุขภาพนะครับ อาการเช้าๆนะครับ ให้อาหารเสร็จก็จะกินแล้วก็จะนอนอย่างนี้ อันนี้ก็พวกน้องๆนะฮะ น้องๆที่ยังบริโภคอาหารชนิดเม็ดเบอร์ 1 อยู่นะครับ โปรตีนก็อยู่ที่ 20% นะครับ ถ้าเราอีกสัก 2-3 วันก็จะเริ่มให้กินเบอร์ 2 แล้ว เพื่อความประหยัดนะครับ น้ำหนักก็ 10-20 แล้วฮะ บางตัวก็ 20 กว่าโลขึ้นไปแล้วนะครับ หมูช่วงนี้เร่งมาก จะทำให้ท้องเสียนะ ก็ควรที่จะเบาๆ ให้น้อยๆ ให้บ่อยๆ อย่าให้ขาดนะครับ แต่เกิดอาการท้องเสียท้องร่วงแก้ง่ายๆ ก็ใช้ปลายข้าวนะครับ สำหรับผมนะฮะ ไม่ต้องฉีดยา ใหม่ๆก็ฉีด ฉีดจนปวดมือนะฮะ หลายปีมานี้ผมไม่ค่อยฉีดแล้วนะครับ ก็ปล่อย บางครั้งก็ปล่อยให้เขาอดนะครับ อดมากๆ แล้วก็มาให้ใหม่ ก็จะหายไปเองนะครับ ยกเว้นที่ไม่ติดเชื้อนะครับ